เรามีเวลา 3 ปีนะ ในการที่เราจะ recheck ตัวเองว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันเหมาะกับเราไหม
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to
วันนี้ผมจะมาพูดถึงงานทางด้าน CG Animation ซึ่งมันเป็นงานที่มีลักษณะพิเศษนะคือเรา จะสร้างผลงานที่ออกมา เป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน เราทำโมเดล งานก็จะออกมาเป็นชิ้นที่ชัดเจน ถ้าเกิดเรา composite นะถ้าเกิดเราทำเอฟเฟกต์หรือถ้าเกิดเรา animate เวลาเราเอางานที่เราทำเนี่ย ไปเล่าให้กับคนอื่นฟังเนี่ย คนอื่นเนี่ยจะเห็นถึงสิ่งที่เราทำอย่างชัดเจน นะลองจินตนาการแล้วก็ลองนึกถึงตัวอย่างงาน หรือว่า demo reel ของ artist ที่เราชอบนะเราจะเห็นอย่างชัดเลยว่า พี่คนนี้เขาเป็น lighter นะ portfolio ที่เขาทำเนี่ยเป็น demo reel ของการจัดแสง เราจะเห็นอย่างชัดเลย เขาทำสวยแค่ไหนเหมือนจริงแค่ไหน เขาทำงานได้เป็นสไตล์ไหนประมาณไหนนะ ผมมองว่าเรื่องของ ผลลัพธ์ที่ชัดเจนเนี่ย มันเป็น ข้อได้เปรียบข้อหนึ่งของคนที่ทำงานทางด้าน CG Animation เรามีผลลัพธ์ที่ชัดเจน ดังนั้นเวลาเราไปต่อยอดกับผลงานเนี่ย มันเห็นชัดว่าเราทำอะไรในงานนั้นๆนะทีนี้มันนำมา สู่ประเด็นถัดไปคือ เราจะทำยังไงล่ะ ที่ เราจะหางานที่เราทำแล้วเราเติบโตได้นะวันนี้ผมมีข้อสังเกตมาให้ ข้อหนึ่งคืองานนั้นเนี่ยจะต้อง ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้บางอย่าง เราไม่เต็มนะเราไม่รู้สึกอิ่มตัว เรารู้สึกว่า เฮ้ยงานมันท้าทายทุกงานเนี่ยเรายิ่งทำเรายิ่งแบบได้ความรู้อ่ะเฮ้ยเราสนุกมากในการได้ความรู้จุดตรงเนี้ยที่เรารู้สึกแบบเนี้ยเราเติบโตได้แน่นอนนะเติบโตทางความรู้ของเรานะ อย่างที่สอง ก็คือเราทำแล้วเราได้เงินนะ และถ้าเงินมันเติบโตได้ในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย ก็แปลว่าไอ้จุดที่เราอยู่นั้นนะมัน work มันเป็นจุดที่โอเคอยู่แล้วนะ ได้ความรู้ นะ งานท้าทาย ได้เงินที่เพิ่มมากขึ้นโอ้ใครได้แบบนั้นคือแบบ คุณอยู่ไปเลยที่นั่นนะเป็นที่ที่คุณเหมาะละนะแล้ว งานแบบไหนล่ะที่ เราทำแล้ว เราควรย้าย หรือว่ามันแบบ เฮ้ยมันแบบทำแล้วมันไม่ใช่อ่ะแต่ว่า เออเราควรจะย้ายไหมเราควรจะแบบไปหาที่ใหม่ นะหรือว่า เราควรจะ เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มไหมเพื่อที่จะย้ายที่อะไรเงี้ยก็ผมก็ให้จุดสังเกตไว้2จุด 1ก็คือ มันเป็นงาน routine ด้วยสายงานนะฮะ CG Animation อ่ะการทำงาน routine เดิมๆอ่ะ มันอาจจะดีก็ได้ถ้ามันได้เงินดีนะ มันเลี้ยงชีพได้ได้เงินดีมีOT มีสวัสดิการครบจบ เฮ้ยก็โอเคนะก็ได้อยู่ แต่ถ้ามัน ยังไม่ได้ได้เงินดีนะมันอาจจะแบบแค่พออยู่หรืออาจจะแค่แบบบางครั้งอาจจะแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่พออยู่ว่ะนะเราก็ลองมากลับมาคิดตรงนี้นะเราคิดว่า เฮ้ยงานที่เรานั่งทำเนี่ยมันเดิมๆไหมมันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น มันไม่ได้ทำให้เราสามารถจะไปต่อยอดอะไรกับตัวเราเองได้ขึ้น ได้มากขึ้นนะ อันเนี้ย เราควรที่จะต้องเปลี่ยนละนะ บวกกับ ถ้าเงินมันไม่ขึ้นด้วยอย่างเช่นแบบปีแรกเข้ามาเนี่ย สมมุติว่าได้เงินเดือน 15,000 ปีที่2อยู่เนี่ย ก็ได้ 15,000 นะปีที่3ขึ้นมาเป็น 16,000 อย่างเงี้ย ผมว่าเนี่ยเป็นสัญญาณที่แบบ ต้องตระหนักละว่าเฮ้ยไอ้นี่แบบมันจะทำให้เราแบบไปได้ช้าแน่ๆนะ จากเรื่องเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าการทำงานแบบไหนควรอยู่แบบไหนแบบไม่ควรอยู่ควรจะย้าย ในสิ่งที่ใช่ที่เป็นตัวเรามากขึ้นเนี่ยผมมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเงินนะเชื่อว่าเป็นประเด็นที่หลายคนจะอยากรู้แน่ๆแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แชร์ได้นะผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้ครับผมสังเกตจาก รุ่นน้องหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วย ว่าคนที่สามารถจะไปได้ดีและเติบโตได้เนี่ยในฐานะของคนทำงานนะที่เป็นพนักงานบริษัทนะ เขาจะมีลักษณะต่อไปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเงินเดือนเพียวๆเลยข้อหนึ่งคือ ระยะเวลาที่เราจะต้องสังเกตเป็นระยะเวลาที่มีนัยสำคัญเลยคือการทำงาน3ปีแรก นะการทำงานในปีที่1ไปปีที่2เนี่ย เราได้ขึ้นเงินเดือนไหม นะเราได้ขึ้นเท่าไหร่นะ ผมสังเกตมาแล้วว่าสำหรับคนที่สิ่งที่เขาทำนั้นใช่และเขาควรจะ continue ทำอย่างนั้นต่อให้เต็มที่ หรือคนที่จะ โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเดียวอ่ะคือคุณไม่ต้องแบบไปวอกแวกอ่ะ โดยมากเนี่ยเขาจะ ได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย จากปีแรกไปปีที่2เนี่ยอย่างน้อยนะมันต้องเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเริ่มต้นด้วยการได้เงินเดือน 18,000 ปีที่2เนี่ย ถ้าเกิดเราได้รับการขึ้นเงินเดือนกระโดดไปนะสมมุตินะ กระโดดไปที่ 25,000 นะ 28,000 30,000 นะ กระโดดขึ้นมาจาก 18,000 นะ ถ้าเกิดว่าคุณได้เงินเดือนขึ้นมาแบบโซนประมาณนั้นนะ ให้คุณโฟกัสกับงานตรงหน้าให้เต็มที่เลยเพราะว่าถือว่าบริษัทเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเห็นความสำคัญในสิ่งที่คุณทำแล้วนะอันนี้คือสำหรับพนักงานแบบเริ่มต้นนะฮะให้เป็นไกด์ไว้แบบนี้แต่ถ้าเกิดว่า เงินเดือนของเราเนี่ยไม่ได้มีการขึ้นไปขนาดนั้นเช่นเราสตาร์ท 18,000 ปีที่ 2 เราได้เป็น 19,000 นะหรือ 20,000 คือเงินเดือนขึ้นมาแค่ 2,000 บาทเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย เราจะต้องลองพิจารณาตัวเองละ นะว่าแบบเฮ้ยใน 1 ปีที่เราผ่านมาเนี่ย พัฒนาการของเราเป็นยังไงเราทำอะไรได้บ้างนะ สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเหมือนกับคนอื่นหมดเลยไหมหรือว่าเราทำงานที่ เป็นส่วนที่มีความสำคัญกับบริษัทไหมนะเราต้องกลับมา recheck ตัวเองแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราต้องหาอะไรเรียนเพิ่ม เพื่ออัปเกรดตัวเองเพราะว่าจำนวนเงินเดือนที่เราได้ขึ้นเนี่ย ถือว่า น้อย นะถือว่าน้อย อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก เราควรจะตั้งเป้าที่3ปี ปีที่1ไปปีที่2เนี่ย ถ้าจะให้ดีเลยจะต้องได้เงินเดือนขึ้นมาในระดับที่ 18,000 ขึ้นมาเป็น 25,000 18,000 ขึ้น 18,000 ขึ้นมาเป็น 28,000 แบบนี้คุณสามารถจะแบบโฟกัสแล้วคุณสามารถที่จะเติบโตได้แน่ๆนะทีนี้อีกจุดหนึ่งก็คือปีที่2ไปปีที่3นะ ปีที่2ไปปีที่3เนี่ย สมมติว่าผมเอา 28,000 นะ เงินเดือนปีที่2เนี่ยคุณได้ 28,000 ปีที่3เนี่ย คุณควรจะได้ขึ้นมาถึงประมาณ 35,000 หรือว่า 40,000 นะ คุณต้องมาถึง 35,000 หรือ 40,000 ละในปีที่3นะ ถ้าเกิดว่าคุณทำได้แบบนั้นน่ะ ให้คุณโฟกัสกับงานตรงหน้าเลยโฟกัสกับงานที่บริษัทของคุณน่ะ เสริม skill เจ้านายมีงานอะไรยากคุณไปทำตัวนั้นเลยมีงานอะไรใหม่ที่ไม่มีใครทำคุณไปทำตัวนั้นเลยคุณเป็นคนที่แบบ คุณจะไม่ทำอยู่ในงานที่แบบมันซ้ำๆอ่ะคือเจ้านายมีงานอะไรคุณกระโดดเข้าไปเลยแล้วคุณเติบโตแน่นอนนะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าบริษัทเนี่ย มีการ ให้เงินเดือนเราเพิ่มในอัตราที่โอเค ดังนั้นในผลสำรวจของผมเนี่ยจากการดูคนที่เติบโตไปได้ดีเนี่ย พอปีที่3เนี่ยรายได้เนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ 30,000 ละ 30,000 35,000 40,000 แถวๆนี้นะ จากนั้นเนี่ย เราต้องมาพิจารณาอย่างนี้ครับ กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่สมมติปีที่2คุณได้เงินเดือน 28,000 ปีที่3คุณได้เงินเดือนขึ้นมาเป็น 30,000 เนี่ย ขึ้นมาแค่ 2,000 บาทเนี่ย ผมบอกเลยอันเนี้ย คุณต้องแบบ กลับมาย้อนพิจารณาตัวเองแบบอย่างดีเลยอะเฮ้ยที่เราทำไปเราทำอะไรได้บ้าง เรา ช่วยอะไรบริษัทได้บ้าง แล้วก็ skill ที่เรามีเนี่ยมันเก่าหรือยัง นะมีอะไรที่แบบเราควรจะเรียนรู้เพิ่มหรือ มีอะไรที่เราจะสามารถทำให้เราช่วยทีมได้มากขึ้นนะหรือว่า เราควรจะออกนอก field ที่แบบมันเป็นแค่งานแบบ routine ที่เราต้องทำอยู่เป็นประจำอะเราควรจะออกนอก field ไปสู่งานอย่างอื่นมากขึ้นนะอันนี้คือเพื่อที่เราจะไปเติบโตได้นะเพราะถ้าเกิดว่าเราได้อัตราการขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณได้ขึ้นแบบปีละ1,000 ถึง 2,000 บาทแล้วพอปีที่4ปีที่5เนี่ย มันก็จะไม่ต่างกันครับ คือกราฟของคุณน่ะที่แบบคุณแบบขึ้นมาทีละน้อยเนี่ยกราฟคุณก็จะไปแบบช้ามาก มันจะวิ่งช้ามากๆ มันจะวิ่งแบบเรียบแบบเนี้ย มันก็จะไม่แบบขึ้นไปไม่โตอ่ะไม่เติบโตขึ้นไปอ่ะ แต่สำหรับคนที่พยายามจะพาตัวเองให้มันแบบ มีการ เปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอ่ะในเรื่องของรายได้นะของเงินเดือนนะ ในปีที่ 1 ไป 2 2 ไป 3 เนี่ย มันจะมีจังหวะพอเราทำ3ปีเนี่ยเราจะเริ่มเป็น senior แล้วนะ พอเราเป็น senior แล้วเนี่ยแล้วเรามีความมั่นใจว่าเราทำงานได้ปุ๊บเนี่ยเรากลับมาพิจารณาอีกทีหนึ่งถ้าบริษัทนั้นเอื้อให้คุณโตเนี่ย คุณโตแน่นอนนะคุณจะค่อยๆโตขึ้นไปแบบ 40,000 50,000 60,000 70,000นะมันเป็นไปได้มากๆ เพราะว่า ตัว สิ่งที่เราอยู่มาเนี่ยเราเห็นพัฒนาการที่ชัดเจนนะไอ้นั่นจะเป็นตัวที่เอาไว้ให้เราดูเลยว่าเฮ้ยเราควรอยู่ที่นี่ต่อวะนะ ถ้าเราอยู่ถึงจุดตรงนั้นแล้วเนี่ย แล้วเรามีความคิดว่าเราอยากจะไปท้าทายตัวเองเนี่ยหรือว่าเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจเพียงพอแล้วเนี่ย เราจะ step up ขึ้นไปเนี่ยไอ้เนี่ยคือจังหวะที่ดีที่สุดเลย ที่คุณจะ step up เงินเดือนขึ้นไป สมมุติว่าคุณออกจากบริษัทที่แรกมา ในระยะเวลา 3 ปีเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุใดนะ แต่คุณไปเข้าที่ใหม่เนี่ยคุณสามารถที่จะแบบ double ขึ้นไปได้เลยอะ่ะคุณสามารถที่จะกระโดดเงินเดือนจากแบบอย่างเช่น 40,000เนี่ยคุณอาจจะกระโดดไปที่ 60,000 กระโดดไปที่ 70,000 อย่างเงี้ยได้เลยนะ ถ้าคุณไปถูกที่ พอระยะเวลา 4 ปีถึง 5 ปีเนี่ยเรา step ขึ้นไปอยู่ประมาณสัก 6 ถึง 70,000เนี่ย ก็แปลว่าตอนนั้นอ่ะคุณจะเริ่มนะ คุณจะเริ่ม เรียกว่า มีฐานที่ดีขึ้นแล้วอะ แล้วพอมีฐานที่ดีขึ้นแล้วปุ๊บนะ มันจะทำอะไรต่อยอดเนี่ย มันจะทำได้นะแล้วระยะเวลาสำคัญที่ผมบอกไปคือ 3 ปีแรก 3 ปีแรกของการทำงานอะ พยายาม recheck ตัวเองให้หนักนะถือซะว่าเรา recheck เพื่ออนาคตของเรา เราจะโตได้ไหม ถ้ามีสัญญาณบอกมาแล้วว่าเราไม่โต เราต้องพัฒนาตัวเอง หน้าที่อะไรที่เราควรจะไปทำแล้วหน้าที่นั้นเป็น หน้าที่ที่มีนัยสำคัญต่อบริษัทนะให้เรากระโดดไปทำตรงนั้น อันนี้ก็คือวิธีการที่จะประเมินว่า เราควรที่จะ stick ไปในหนึ่งองค์กร หรือว่าเราควรจะเรียนรู้และเริ่มมองหาโอกาสอื่นๆ เพื่อทำให้เราค่อยๆ step ขึ้นไปได้